ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวา ติ ยันตุนนิมิตังอวมังคลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ ยันตุนนิมิตังอวมังคลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาว สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจาโยจามนาโปสกุณสะสะโท ปาปะคะโหโตสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ วิปัสสิสานมัตโตจักขุมันตัสสะสิริมโต สิกขิสปินมัตโตสัพพะพุทธาตุกัมปิโน เวสปุสสะนมัตโต นะหาตกาสะตปัสสิโน นะมัตถุกกุสันตัสสะมารเสนะปมัตถิโน โกนากมนัสสะนมัตโต พระมนัสสะวุสิมัตโต กัสสปัสสะนมัตโต วิปมุตตัสสะสัพพทิอังคีรสัสสะนมัตโต สักยาปุตตัสสะสิริมัตโต โยอิมังธัมมเทเส สิ สัพพทุกขาปโนทนังเยจาปินิพุตาโลเก ยะถาพุทธังวิปัสสิสุงเตชนะอภิสุนามหันตาวิตสารธาวิชาจรณาสัมปันนังมหันตังวิตสารทังวิชาจรณาสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมัน ติ ยะโตหังปะคินิอริยยะชาติยาชาโต นาปิชานามิสันจิจปานังชีวิตาวโรเปตา เตนะสัจเจนะโสติเตโอตุ โสติขาปัสสะ โพชฌังโคสติสังคโต ธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชฌังคาจตถาปะเร สัมมาตุเปกโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสมถคตาภาวิตาภาอุลิกตา สังวัตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโอตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนะโต โมคคัลลานันจะกัสสปัง ขิลเนตุขิเตติสวาโพชังเคสัตตะเทสญิเตจะตังอภินันทิตวาโรคามุจจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโอตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเขลัญเยนะปิปิริโต จุนตเทเรนะตัญเยวะพนาเปตวานะสาทรังสัมโมทิตวาจะอาพาธา ตัมหาบุทธาสิธานะโส เอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโอตุสัพพทา ปะอินาเตจะอปทาตินนัมปิมะเยสินังมัคคาอัตตกิเลสาวะปัตตานุปติธัมมตังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโอตุสัพพทาภวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต โดยบทพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ บทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ โดยจิตอันตั้งมั่นอาตมภาพขอถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอหื้อพระองค์ท่านได้หายจากอาการพระปัจจุบันการเจ็บไข้ได้ป่วยหายง่ายง่ายเป็นปกติ ขอให้พระองค์มีสุขภาพพลามัยอันแข็งแรงดุจดั้งเดิม ขอให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ได้หนึ่งร้อยยี่สิบพระพรรษายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอถวายพระพร กรมอุตุกรมอุตุก็บอกตักเตือนสติอยู่ตลอดเวลา ระยะนี้อากาศมักจะเปลี่ยนแปลงคนจะเก็บไข้ได้ป่วยเมื่อยล้ากัน รายงานฝนตกที่หนองตองบ่มีสักเม็ด อากาศอุณหภูมิตะวันนี้เอา สามสิบห้าองศาฮ้อนกลางวัน แต่ปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้สิบเจ็ดองศา พอขนาวแล้วเฮ้ย หมกไม้บดีเนี่ยนะ แต่ว่า กินง่ายแล้วตราบถึงปัจจุบันนี้ แต่ว่านี้ก็ กินข้าวง่ายแล้วก็ เอาเทป ไปส่งสถานีวิทยุต่างๆเป็นต้นว่าสถานีวิทยุประเทศไทย สถานีวิทยุคลื่นเก้าสิบหก สถานีวิทยุรดอนหนองหอ เอาไปมอบเพื่อเป็นตวาละ แล้วก็กลับมาวัด ตันฉันเบนที่วัดอยู่เว้ยเวลาเหลือจะนัก กินข้าวตอนเลยฉันเข้าแล้วตะวาก็ตึมไปไหน นะอยู่กับห้องนั่งอัดเสียงธรรมะเทศเทศนาธรรมป่องอ่านหนังสือพ่อง โอ้ได้สักบึ้นสักเมื่อ ก็มียมประจายเปิ้นเข้ามา ก็เป็นคนไว้กลางคนอีเถอะ อ๋ออู้ก็โชคชากหักเฮกกันนะมันอู้นะ <laughs> มันอู้ แต่ก็อู้ด้วยน้ำจิตน้ำใจจริง อาตมาก็ถามว่า คุณโยมทำงานอะไรอย่าง โอ้งานมันหายากหลวงพ่อ เสาะหางานยากอันนี้ก็ตกงานมาจัดหมดนะ เพื่อนผมสมัยจะเป็นปีๆมายากกา การก่อสร้างก็มี อย่างก็มีหรอกถ้าตั้งอกตั้งใจจะทำมันยังมีที่ทำมันยากนะตัวลุง เลยเล่นไฮโลอย่างโหล โอ้ไปเล่นที่ไหนงานศพงานซากะก็มีเป็นที่มีเป็นที่พอถึงเปิดพอถึงเล่นกัน ก็เลยเทศเทศนาธรรม โดยมันต้องนิมนต์ว่าโยมเล่นนะมันใจมันมาดีมันดีเหมือนกันนะว่านะ คำบ่เล่นก็ถึงบ่ม่วนบ่มีขวนก็มีที่ไว้ขัว <laughs> คือเจ้าน้องตองมีศรัทธาก็อดกั้นเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเล่นการพนันนั่นนะว่าไพ่ว่าไฮโลว่าอย่างก็ตาม คนห้อมเดียวนี้อย่างก็เล่นอย่างวันนี้สมัยเล่นขนาดนี้ คนเล่นนั่นน่ะ ถ้าได้ย่อมจะก่อเวรก่อกรรมมือตัวเก่าเพราะว่าถ้าชนะก็ก่อเวร เพราะเขาได้เข้ามาหรอ อย่างโยมนะก็ถ้าเสียเงินเปิ้นเนี่ย โยมก็ต้องคิดเอาคืน บางครั้งก็คิดไปเลื่อยเปื่อย เขาได้ถูกโกงนะ อาฆาตพยาบาทขอได้มาแก้แค้นให้กับ สมการนะเนี่ย เขาก็ต้องอาฆาตพยาบาทเปิ้น ฉะนั้นเอาชนะเขาก็เหมือนไปก่อเวรก่อกรรมเหมือนกับเปิ้นก่อกรรมก่อเวรกับเรา ถ้าหมดทรัพย์สมบัติไปก็เสียดายเหมือนกันนะ เงินจะเป็นพันจะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน บางคนนี่จนชิบหายวายวอด ขายถึงหอขายถึงเอื้อนขายถึงที่ถึงหนขายสปะ ขายเพียตัวบนหู <laughs> เพราะเล่นนั่นนะ เล่นนี่มันแต่หรอแต่มันเสี่ยงแต่ นะทรัพย์สมบัติก็เสี่ยงแต่ เสียหมดญาติโยม บางคนมีนาหมูกี่ให้หมด มีที่หมูกี่ให้หมด อนาคตดับไปเลย แล้วทรัพย์สินต่างๆย่อมจะชิบหายวายวอดไปหมด หันเล่นและเป็นดีก็มีสักกี่คนนอกนั้น ความหายนะเกิดขึ้น เคยเป็นคนมีเงินมีทองมีหน้ามีตา แต่พอหมดค่าแล้วพยาคบค้าสมาคมตัวเอง ใครมาคบว่าตัวเองนั่นมันจะมีอย่างไรหรอแม่ก็ เพราะสมัยได้เพื่อนขี้เล่นขี้กินขี้เอวด้วยกันเนี่ย มีขี้ติดตามเนื้อตามตัวเหม็นตึเหม็นตึงเนี่ย ฉะนั้นทรัพย์สมบัตินี้หามาตัวใดมันก็ถึงหมด แล้วก็มีภัยเชื่อถือถ้อยคำเหมือนโยมเนี่ย มาอุ้งมาจ่าเฮือตมาภาพเนี่ย ตุ๊ลุงขอยืมตังค์สักสองพันเถอะในสมมุตินะ วันฮืออย่ามาฮือ <laughs> ตุ๊ลุงอย่าฮือว่ะตุ๊ลุงก็ตึมฮือหรอก เพราะมันเชื่อไปได้ไม่อย่าไปเล่นนะ ถ้ามันหมดไปมันอย่างมาใจให้เฮา เฮาก็ตึมหมีให้มันตัวอ่ะ มันหมดค่าภัยบักเชื่อถือถ้อยคำการอู้กันจาก่อนก่อนหลังๆมาอู้อย่างเปิ้นก็ยังฟังอยู่เนี่ย เดี๋ยวนี้เขาฟังละ <coughs> ถ้าฟังก็มันเนอะไอ้นี่ มันขี้เล่น มีอย่างมีอย่างขายซะหมดเอาไปเล่นหมด บ่อนนั้นบ่อนนี้หูข่าวว่าบ่อนคาสิโนจะมีกับเขาจะยังได้บอกว่านอก <laughs> เรื่องของคนบ้านจะเรื่องของคนวัด ฉะนั้นคนขี้เล่นเนี่ย ไปอุปจารในไผ่ตึมเขาเชื่อนอกจากโมเดลขนาดโมเดลมันก็ยังเขาเชื่อนะหาว่าเชื่อจริงปะเนี่ยขอโทษ เอาหาไปแต่แล้วยังส่งคืนนึงหาเด้อ มาตึมเชื่อญาติโยม และเป็นที่ อย่างเป็นที่หมิ่นประมาทของเพื่อนของฝูงของคนทั่วไป ลองเอาหมดเนื้อหมดตัวขี้เล่นมันจะว่าขี้ลักตัวละขี้จกตัวละ เออระวังเด้อไอ้นั่นนะ แต่แล้วก็เกือบปัญหาหลายคู่ อันนั้นไปก็หายโทรศัพท์ก็หาย เป็ดก็หายไก่ก็หายเขาถึงสงสัยมันนะว่ามัน เอาไปขายมันเอาไปเล่นเนี่ยว่าตกปัดเสียงอะ เอาแต่แล้วเป็นดีมีห้าง เป็นคนมีหน้ามีตา ไปที่ไหนก็มีก็คนยกไว้บ่เลี้ยงไม่เลี้ยง เดี๋ยวมีสักอย่าง เพื่อนฝูงก็ละก็ทิ้งไปอะญาติมิตรสหายก็ละก็ทิ้งไปอะ ฉะนั้นมันเป็นที่ประมาทเป็นที่ดูแคลนของเขาทั้งหลาย ดูแคลนว่าเขาจะลักไปเกิดไปพอหากะ ไปอยู่ที่ไหนพดไปทางใดอะ จะไปแยกการแยกงานที่ไหนไผก็นึกข้าฮับละ เพราะมันเป็นคนขี้เล่นเนาะ แล้วก็บ่มีภัยประสงค์จะแต่งงาน อันนี้นะยุคปัจจุบันนี่มันคำว่านะ บางคนแต่งเนี่ย ป้าจายก็เมาไม่ยิงก็เมาป้าจายก็ขี้เล่น ไม่ยิงก็ขี้เล่น ผัวก็ขี้เหล้าไม่ยิงก็เขย่าให้โล <laughs> มันไปด้วยกันโละโละโละก็มีประเดี๋ยว แต่คนดีๆที่เปิ้นมีศีลมีธรรมเนี่ย เปิ้นจะมาเอา เอามาเนอะไอ้นี่นะอีนี่นะไม่ขี้เล่นนะ ขี้คร้านมันจะตายเมาเหล้าอยู่วันยังค่ำจะไปมาเนอะ อาจจะเลี้ยงมึงบักกุ้มนะเนี่ย เปิ้นประมาทเปิ้นดูแคลนเปิ้นไม่อยากจะมาแต่งงานโดย อันเนี้ยโทษของการพนันทั้งนั้นเนอะในอบายมุขนี่นะ อบายมุขกับมุขะก็คือปาก ปากทางความเสื่อมปากทางความชิบหาย ฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย เว้นได้ก็เว้นเนี่ยเนอะการพนันนี่นะ เว้นการพนันเนี่ย จะไปหลงงมงายกับมันมันบดี งานศพงานซากอย่างเพื่อเอาศพมาไว้วัดก็ลักเล่นกันก็มี ถ้าดูเจ้าเดือดก็ผิดกับดูเจ้ามีหลายวัดหลายวาละ เปิ้นก็ถึงห้ามมาห้ามเล่นการพนันในวัด ห้ามดื่มสุราในวัดถ้าดื่มโดนปรับหมื่นเนี่ย หรือโดนจำคุกหนึ่งปีทั้งปรับ ทั้งปรับทั้งถูกจำคุกเนี่ย มันก็ยังฝ่าฝืนกันอยู่นะ ฉะนั้น เล่นคู่กับศพก็อาจจะแม่น แต่ว่ามันไม่ใช่สถานที่ไปเล่น นะนี่ก็ขอฝากไว้กับญาติกับโยมเนอะ เอ่อญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันที่สิบสองเป็นวันมาฆบูชา จะได้มีการส่งน้ำธาตุพระเกศแก้วจุฬามณีจำลองที่วัดหนองตองเนอะ ปีนี้เราจะเอากินเขาตอนแล้ว เกี่ยขี้งายขี้ขาเลี้ยงเข้า <laughs> เลี้ยงอาหารเบนกาเลี้ยงเข้าพ่อแม่พี่น้องกายนะ เอาตัวลุงก็เกินไปเข้ามือเดียวได้ยังมาเลี้ยงมันมีเวลา ก็เลยเอากินก็ตอนบ่ายโมงจะส่งน้ำธาตุเกศแก้วจุฬามณี นิมนต์ตุเจ้าประมาณสี่สิบป่ายเนี่ยถึงเน้นถึงตุวัดเฮานั่นนะนะ ก็จะสวดบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เพราะว่า มันคล้ายๆเหมือนเราต้องนึกถึงพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกถึงคุณแห่งพระสงฆ์ ของพระธรรมอันเป็นศาสนคำสอนของพระพุทธเจ้า นึกถึงคุณของพระสงฆ์จะเป็นอริยสงฆ์ก็ตามสมสมมุติสงฆ์ก็ตาม ก็ต้องนึกถึงอุปัชฌายะครูบาอาจารย์เขาตัว แต่จะย้ำบทพุทธคุณเนี่ยเออมันครบ คุณมีห้าสิบหกก็ห้าสิบหกรอบนะ นิมนต์พระเจ้ามาสามสิบสี่สิบตนถึงพระเจ้า ทางวัดทางวาตัว เริ่มบ่ายโมงเนอะญาติโยมเนอะ พระเกศแก้วจุฬามณีเนี่ยเป็น ธาตุคนเกิดปีหมาปีจอ หรือปีใดก็ได้อะนะ แต่ตามบ่งชัดไว้ก็คนเกิดปีจอปีหมาก็เหมือนก็ดังตู้เจ้าวัดหนองตองเนี่ย เปิ่งหมา อย่างพระธาตุเจ้าวัด พระสิงห์นั่นน่ะคนเกิดปีมะลงน่ะ คราวแล้วองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันก็เสด็จมา ถึงสมเด็จพระนางเจ้า ราชินีเปิ้นก็เสด็จมา ฉะนั้นญาติโยมมันก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ความเชื่อ ถ้ามีศรัทธาอันแรงกล้ามีความเชื่อก็เกิดเป็นพลังได้ ถ้าเชื่อพ่องบ่เชื่อหลายมันก็ไม่ค่อยเกิดเป็นประโยชน์เป็นพลังอย่างได้นัก ฉะนั้นญาติโยมวันที่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์เป็นวันมาฆบูชา แล้วก็วัดหนองตองจะมีการ <coughs> ส่งน้ำพระธาตุ เกศแก้วจุฬามณีจำลองเนอะ ศรัทธาแฟนทั้งหลายฟังแล้วก็พากันไปร่วมกันได้นะ ส่งน้ำธาตุ คืนนี้เอาพระกันเนอปอออกไม่ออกที่บ้านจ้างคำหลวง ที่บ้านจ้างคำหลวงนะพระกันเนอ จะไปเทศเทศนาธรรมในงานขาวดำเวลาสองทุ่ม หรือแปดโมงเมื่อคืน วัดพระพุทธบาทตากผ้าธรรมสัญจรวันที่เก้าผมไปแน่ เวลาบ่ายโมงนอกวัดพระพุทธบาทตากผ้าคณะสงฆ์อำเภอป่าซางหน่วยงานราชการอำเภอป่าซางทุกหมู่บ้าน เป็นจัดมีการฟังธรรมะสัญจรกันขึ้น ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าผมไปแน่ผมไปแน่ ปะกับญาติกับโยมแน่นอนเวลาบ่ายโมง ญาติโยมท่านสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันเวลาก็ผ่านไป ผ่านไป จะไปหลงตัวจนลืมตายจะไปหลงกายจนลืมแก่เนอะ ที่มันแย่ๆหลงผัวหลงเมียจนลืมพ่อลืมแม่นี่ก็แย่นักแก่ <laughs> แต่นึกว่าเฮาบ่เฒ่าเฮาบ่แก่เนอะมันไปทางหน้าติ๊กๆนะมันมาหวนกลับมาทางหลังนะ เดินไปติ๊กๆอ่ะฝั่งมันต้องมีอย่างนั้นนะ วันใดก็วันหนึ่งมันจะตกฝั่งลงจะตกแม่น้ำบุ้มเนาะ <laughs> เดี๋ยวไม่ลอยไปมองล่องมองล่องเข้าเชิงตะกอนบนละ ฉะนั้นอย่าได้ประมาทในชีวิตเนอะ เมื่อมีชีวิตอยู่ก็กินทานรักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรม มันเจริญเมตตาภาวนาไปเถอะ มันไปได้อย่างขึ้นมาตัวหลวงก็ได้เอาทำมันถึงได้ไอ้อย่างก็จ้าง ตั้งใจทำมันถึงได้คำว่าไม่ได้มันไม่มี แต่มันจะได้ดีหรือได้บดีถ้าทำบดีก็ได้บดีถ้าทำดีก็ได้ดี วันนี้ก็ขอฝากไว้กับญาติกับโยมเนอะเอาละเวลาพอสมควรอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพร